เราไปที่ สมาชิกพรรคฝ่ายค้านหรือจะยังเรียกไม่ได้ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สวัสดีครับคุณวิโรจน์
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ยุทธครับสวัสดีครับคุณไบรท์ครับผมผมวิโรจน์ครับ
อยู่สภาหรือยังฮะ
อ๋อกำลังจะถึงครับผมขับรถอยู่ก็เลยจอดรอพี่ยุทธกับคุณไบรท์ดีกว่าครับเพราะว่าจะได้ไม่ไม่ต้องระหว่างขับรถจะได้ไม่ต้องพูดคุยไปด้วยครับจะได้เสียจะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียสมาธิครับ
ถูกต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เลยเพราะฉะนั้นเราคุยกันสักพักหนึ่ง
ครับ
เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ผิดความคาดหมายใช่ไหมมติของสภามันมีความรู้สึกเจ็บปวดในหัวจิตหัวใจไหม
จริงๆก็ เอ่อ กับที่ทางเลขานะครับได้แถลงไปว่าว่า เนี่ยไม่ได้เป็น
อ่ะคุณวิโรจน์
นัก
ถือยาวหูไปแนบติดเดี๋ยวมันไปกดปุ่มแก้มมันไปโดนปุ่ม
ครับ ครับผม ก็ตามที่เลขาธิการพรรคได้แถลงไปนะครับก็คือว่าหน้าตาของรัฐบาลแบบนี้เนี่ยนะครับประชาชนก็คงไม่ได้คาดหวังหรอกครับว่าเลือกตั้งแล้วจะได้แบบนี้
อืม
แต่ เป็นไปตามของกลไกของในระบบรัฐสภาเนี่ยมันก็ต้องยอมรับตามกติกานั้นนะครับ
อืม อืมก็ต้องยอมรับกติกา
ใช่ครับเราก็ต้องยอมรับแม้ว่าเรา เห็นได้ว่าเออหน้าตา คาดหวังที่จะเห็นแบบนี้จริงๆเหรอฮะ
อืม
คือเหมือนเดิม มีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยครับอืม
อืม แล้ว ไหนไหนไหนวาดหน้าตาให้ดูซินี่เขายังไม่ประกาศคุณคิดหน้าตาออกก็เหรอ
ก็ดูจากพรรคร่วมรัฐบาลสิครับใช่ไหมครับ
อืม
เราก็คงจะจินตนาการออกอยู่แล้วว่าอย่างกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นอย่างไรถูกไหมครับ
อืมอืม
กระทรวงคมนาคมจะเป็นอย่างไรถูกไหมครับกระทรวงพลังงานจะเป็นอย่างไรที่
อืม
ที่เป็นต้นตอสำคัญของ
อืม
ประชาชนตั้งข้อสังเกตว่าไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับแล้วก็ประเคนสัมปทานให้กับนายทุนผูกขาดกลุ่มเดิมๆนะครับเนี่ยมันก็คงแต่อย่างไรก็ตาม
อืม อืม
ต้อง ให้โอกาสและให้เวลารัฐบาลในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายก่อนนะครับ
อืมอืมคือมันก็ต้องมีหลักอยู่ข้อหนึ่งนะอ่ะนี่คือเกมมันจบในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมคุณวิโรจน์
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสดูว่าเขาจะทำยังไงแต่เราก็การจัดองค์ประกอบต่างๆก็วิจารณ์ได้แหละแต่ต้องให้โอกาสเขานี่เป็นหลักการถูกไหม
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับยังไงก็คงต้องให้ต้องให้เวลารัฐบาลณวินาทีนี้ผมก็จะต้อง ตรงนี้ผมว่ายังเร็วเกินไปก็ต้องให้โอกาสรัฐบาล
อืมอืม
อย่างน้อยก็ต้องได้ฟอร์มคณะรัฐมนตรีหน่อยนะครับแล้วก็แถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ให้เวลาในการขับเคลื่อนนโยบายนะครับอย่างพอสมควรนะครับ
อืม อืม
คงไม่ได้ว่าตะพึดตะพือค้านอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่อะครับ
คงไม่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างรวดเร็วอย่างที่ยังไม่ทันอะไร
โอ้ไม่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  คือการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็ต้องมีเนื้อหาสาระถูกไหมครับ
อืม
มันจะทำด้วยอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้มันก็ต้องเอาเนื้อหาสาระแล้วก็ต้องมีระยะเวลาให้รัฐบาลเนี่ยได้ทำหน้าที่พอสมควรครับคือเรียกว่าเราเราเป็นฝ่ายค้านที่มืออาชีพพอครับไม่ตรงนั้นคงไม่ต้องกังวลครับ
อืม อืม อืมแต่กำลังตั้งคำถามเดี๋ยวรอดูกันละกันหน้าตาจะเป็นยังไงเพราะกระทรวงพลังงานคือเรื่องค่าไฟค่าแก๊สค่าน้ำมันถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวดูว่าจะเป็นใคร หรือกระทรวงไหนก็ตามที
ครับ
ไอ้ที่เขาประกาศเอาไว้วาระรัฐธรรมนูญก็ดี ไอ้ที่เคยมาคุยกับก้าวไกลตอนที่เดินเดินจากตึก เพื่อไทยมาหาแกนนำก้าวไกลว่าไอ้นี่เดี๋ยวผลักดันต่อนะหนึ่งสองสาม
ครับ
เรื่องกรณีอะไรนะเกณฑ์ทหารปฏิรูปราชการอะไรพวกเนี้ย
ครับ ใช่ครับ
คุณยังคาดหวังไหม
ครับ ผมก็ยังคาดหวังนะครับคือตอนนี้เรื่องที่ผมจับตา อยู่สองเรื่องหลักๆนะครับหนึ่งก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับประชาชนนะครับเพื่อ
อืม
ยุติการสืบทอดอำนาจของคสช.ผ่านรัฐธรรมนูญปี
อืม
หกสิบ นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยที่ด้วยความเคารพจริงๆที่ได้ฟังการอภิปรายปิดท้ายของคุณหมอชลน่านเนี่ย
อืม อืม
ผมก็มีความเป็นห่วงเพราะว่า นโยบายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ก็คุณหมอก็ได้พูดอีกแล้วว่าเป็น
รณรงค์หาเสียง
อะไรล่ะเป็นการรณรงค์เพื่อการหาเสียงเลือกตั้งอีกแล้ว
ครับ
ซึ่ง รู้สึกหวาดหวั่นเพราะว่าจริงๆรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนครับมันเรียบง่ายมากครับและเป็นความชอบธรรมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อืม อืม
ด้วยซ้ำไปครับ
อืม
ก็คือการมีสสรที่มาจากประชาชนแล้วก็แก้ไขทุกอย่างนะครับตามเจตจำนงของประชาชนภายใต้ประเทศไทยที่เป็นรัฐเดี่ยวและเป็นการปกครองในรูปแบบของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเท่านั้นเองครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่มัน มันมันผิดปกติอะไรเลยนะครับ
อืม
นะก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่ต้องกังวลนะครับก็เมื่อวานนี้ก็ดันมีประโยคนึงมีวลีนึงที่บอกว่าเป็นเพียง
อืม
นโยบายการรณรงค์ในการหาเสียงเลือกตั้งเท่านั้นอย่างเนี้ยมันก็มีความเป็นห่วงแต่อย่างไรก็ดีอย่าไปจับผิดคำพูดกันเลยครับผมว่าการกระทำสำคัญกว่าคำกว่าคำพูดอยู่แล้วก็ต้องติดตามต่อไป
อืม อืม ครับ
นะครับ
คือพรรคร่วมรัฐบาลใหม่เนี่ยเขาชัดเจนนะอย่างรวมไทยสร้างชาติใช่ไหม
ค่ะ
ต้องไม่แตะมาตราหมวดหนึ่งหมวดสอง แล้วก็สวเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนจะรีบแก้ไปทำไม
ครับ
นี่ยิ่งกว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองอีกนะ
อืม
แล้วก็รวมถึงสสรหน้าตาเป็นยังไงที่คุณจะมาทำอะไรกับรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง เดี๋ยวจะทำให้กรณีคดีทุจริต มีกรณีอายุความซึ่งไม่มีอายุความต่อไปแก้กลับมามีอายุความอะไรอย่างนี้เนี่ย
คือคือพี่ยุทธประเด็นเนี้ยอย่าพูดดีกว่าครับเหม็นขี้ฟันครับ
อืม
คือศาลปกครองสั่งให้เปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะฮะ นะแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนอะไรทำนองเนี้ย
อืม
ยังไม่ยอมเปิดเลย
อืม
ขนาดศาลปกครองมีมีมีคำสั่งแล้วนะครับ
อืม
ก็เปิดกันไหมฮะ
อืม
ตกลงปราบโกงหรือว่าใช้ข้อหาปราบโกงไปเล่นงานคนอื่น
ยัง อืม อืม
ถูกไหม
อืม
อันนี้ผมพูดตรงๆนะเนี่ยเนี่ยคำสั่งเนี่ยของศาลปกครองที่ให้เปิดเผยเนี่ย
ครับ
นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ให้ปปชเปิดเผยข้อมูลที่ตัดสินกรณีคุณประวิตรที่ยกคำร้องอ่ะ
ใช่ใช่ครับปราบโกงแล้วเป็นยังไงฮะอ้าวแล้วทำไมไม่เห็นเปิดนะฮะ
อืม อืม
ตกลงยังไงฮะ
อืม
เนี่ยสวที่พูดตอบผมหน่อยสิ
อืม
คือผมเริ่มบอกว่าเหม็นขี้ฟันไงครับ
อืม
อย่า อย่าต้องพูดถึงยาที่กำลังจะหมดอายุเลยครับ
<laughs> ยากำลังจะหมดอายุ ก็คือเขาจะมีอายุห้าปีก็จะครบพฤษภาปีหน้าถูกไหมฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเวลาพูดเรื่องนี้เนี่ย ถึงครับเพราะว่าสวหลายท่านเนี่ยผมก็เคารพจริงๆนะครับ
อืม
ก็ให้ความเคารพเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันกับสวหลายท่านก็ก็พูดคุยด้วยความเคารพจริงๆนะครับอันนี้ก็อย่าเหมารวมเลยครับแต่ว่าเฉพาะคนที่พูดกันแล้วกันว่าปราบโกงปราบโกงเนี่ยนะครับ
อืม
แต่แค่มาประชุมไม่ครบอย่างเนี้ยใช่ไหมครับ
อืม อืม
ถูกไหมฮะ
อืม ทีนี้ก้าว
วาระห้าปีเนี่ย
อืมอืม
อืม ครับ
ก้าวไกลจะต้องมาตั้งหลักกับการที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านเต็มตัวแล้วตอนนี้
อ๋อตอนนี้เราก็ แล้วก็ซักซ้อมการดำเนินงานไว้พอสมควรแล้วครับอย่างเช่นเรื่องของกรณีกรรมาธิการใดๆเนี่ยเราก็มีการประชุมกันแล้วว่า เราหมายมั่น เคลื่อนนะครับนโยบายอะไรผ่านกรรมาธิการไหนนะครับแล้วก็มีกฎหมายที่เตรียมที่จะยื่นแก้ไขและโดยเฉพาะ
อืม
กฎหมายทางด้านการปฏิรูปกองทัพนะครับ
อืม
พรบโรงแรมอย่างเงี้ยที่ไม่ทันสมัยนะครับแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้เกิดอะไรล่ะการรีดไถเรียกรับผลประโยชน์หรือการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะฮะในการศึกษาทบทวนกฎหมายอย่างเช่น
อืม
เรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคมนาคมขนส่งที่พี่น้องชาวรถบรรทุกเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อนจากการรีดไถเนี่ยนะครับ
อืม อืม
จากกฎหมายที่มันไม่เป็นธรรมหรือว่าล้าสมัยเนี่ยเราก็เตรียมงานกันหมดแล้วครับก็ถ้าสภาเปิดเต็มรูปแบบกรรมาธิการได้เลือกกันทั้งสามสิบห้าคณะก็พร้อมทำงานทันทีครับไม่ได้มีปัญหา
อืม อ่าไอ้ที่คนจะจัดการเรื่องส่งเรื่องสวยเรื่องอะไรยังไงก็ตามมันก็ทำได้เบามือลงหน่อยนะ
ก็ก็ยังต้องเดินต่อครับเพราะว่าแต่เราก็ยังมีกลไกกรรมาธิการที่ทำงานได้ครับทั้งกรรมาธิการวิสามัญและก็กรรมาธิการสามัญนะครับ
อืม แต่มันก็ไม่เต็มไม้เต็มมือเหมือนเป็นฝ่ายบริหาร
อ่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่แต่อย่างนี้ครับผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราเนี่ยให้ความสำคัญกับอำนาจนิติบัญญัติน้อยเกินไปกฎหมายส่วนใหญ่ก็ผ่านมาจากครม.เนื่องจากข้อติดขัดของการทำงานของของข้าราชการใช่ไหมครับข้าราชการเขาก็จะออกพรบมาผ่านครม.แล้วก็สภาก็มีหน้าที่คือผ่านกฎหมายให้กับครม.
อืม อืม
แต่ในความเป็นจริงผมคิดว่ากฎหมายเนี่ยควรจะผ่านจากสภาผู้แทนราษฎรต่างหากนะครับในฐานะที่เป็นผู้ผลิตกฎหมายเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมว่าคราวนี้ก็จะได้เห็นบทบาทของก้าวไกลนะครับซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ให้ความสำคัญกับอำนาจนิติบัญญัติในการขับเคลื่อนนโยบายหลายอย่างผ่านกฎหมายที่เป็นธรรมและทันสมัยมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปกองทัพอย่างเงี้ยกรมนยกเลิกการเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืม
นะก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังสามารถทำได้นะครับผ่านสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
อืม แต่คุณวิโรจน์คุณต้องนึกภาพในที่ผมพยายามคิดตามนะคุณวิโรจน์นะ
ครับ
คือตอนที่ก้าวไกลเป็นแกนนำหรือตอนที่เพื่อไทยยังอยู่เนี่ยอันนั้นคือสามหนึ่งสองถูกไหม
ครับผม
ไอไอแนวทางที่ว่านี่ก็คือกฎหมายไม่ต้องมารอจากรัฐบาลครม.เป็นผู้เสนอและคนอื่นสสประชาชนเสนอไม่ต้องต้องรอรัฐบาลอยู่เนี่ยมันก็ไม่เดินหน้า ให้กฎหมายสสเสนอก็ผ่านได้กฎหมายประชาชนเสนอก็ผ่านได้ถูกไหมแต่นั้นแปลว่า
ครับ ครับ ครับผม
พรรครัฐบาลเป็นเสียงข้างมากเขาสามารถกำหนดให้เป็นอย่างนั้นคือไม่ต้องทุกอย่างมาผ่านครม.แต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะมันมันจะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะก็คือ พรรคก้าวไกลแม้จะมากอันดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงครึ่งของสภาผู้แทน มันก็ยังต้องมาอาศัยครม.อยู่ดีเนี่ยก็จะรอกันอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับพี่ยุทธครับคืออย่างนี้กฎหมายสมัยนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมและก็ติดตามการผ่านกฎหมายเนี่ยอย่างมากนะครับ
อืม
ผมไม่เชื่อนะครับว่าใครที่เป็นรัฐบาลแล้วจะไม่ผ่านกฎหมายอย่างเช่นสุรา ที่ได้มีสัญญาประชาคมกับประชาชนเอาไว้เนี่ย
อืม
หรือกรณีของการสมรสเท่าเทียมอย่างเนี้ยนะครับผมว่ากฎหมายหลายอย่างที่ประชาชนได้รับประโยชน์และเกิดความทันสมัยเกิดการทันต่อยุคทันต่อสมัยเนี่ยผมว่ารัฐบาลไม่มีเหตุผลเลยครับในการคัดค้านถูกไหมครับ
อืม
รัฐบาลก็อาจจะทำร่างของตัวเองนะครับซึ่งอาจจะมีการปรับปรุงเสียหน่อยและเอามาประกบอย่างเงี้ยผมว่าก็สมเหตุสมผล
อืม อืม
แต่ถ้าถึงขั้นโหวตคว่ำนะครับกฎหมายที่ประชาชนต้องการหรือกฎหมายที่ทันสมัยที่
อืม
เป็นการจัดการกับการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยผมว่าโอ้ผมว่าประชา
อืม
ชนได้อย่างไรครับ
ครับครับเพราะฉะนั้น
อย่างแล้วแล้วหลายเรื่องเนี่ยก็เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยด้วยอย่างเช่นเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าจะบอกประชาชนว่าเป็นเพียงการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งอีกแล้วเหรอฮะ
คือ
คนเราคงไม่ตุ๊บหลายครั้งมั้งพี่ยุทธ
คือคืออันนี้ผมผมไม่ได้บอกผมคิดอย่างนั้นผมมองในมุมเขานะ พอเป็นรัฐบาลผสมคุณวิโรจน์ก็รู้ถูกไหม
ครับ
รัฐบาลผสมก็ต้องมาทำนโยบายของรัฐบาล
ครับ
ซึ่ง
ครับ
บางเรื่อง เพื่อไทยอยากจะใส่แต่พรรคอื่นเขาอาจจะไม่อยากให้ใส่ ถูกไหม
อืม
เออ อาจจะไม่ได้นะ
ก็ มันก็ต้องพิสูจน์น้ำอิ้วของของของความเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับว่าตกลงแล้วแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคือหลีดรัฐบาลหรือว่าถูกจูงจมูกเท่านั้นเองครับ
ฮะ
และสุดท้ายเนี่ย
ใช้คำว่า
มันเป็นการวัดใจของคนที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลว่าคุณจะฟังเสียงของประชาชนและรักษาคำมั่นที่ให้ไว้กับประชาชนหรือจะสยบยอมกับพรรคร่วมรัฐบาลที่หลายพรรคจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ <coughs> มีรากมาจากการก่อรัฐประหารและเป็นกลไกในการสืบทอดอำนาจด้วย
มันก็จะมีเหตุว่าเราไม่สามารถจะได้เสียงมากพอที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
แค่นั้นเอง
นโยบายที่พูดเอาไว้ก็อาจจะต้องมาหารือพรรคอื่นมันก็ต้องฝากพรรคอื่น ได้ไหม
ใช่ครับแต่ในเรื่องของกฎหมายครับพี่ยุทธสมมุติว่าถ้าถ้าเราถ้าเราตัดความเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับอย่างเช่นกรณีสมรสเท่าเทียมเอ่ยนะครับ
สุราก้าวหน้ายกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยดังๆเลยเนี่ย
การยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ย ใช่ครับ ถูกต้องครับสมมุติว่าถ้าเกิดพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่ง ก้าวไกลเนี่ยยกอยู่แล้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงสมมุติเนี่ยแล้ว
อืม
เพื่อไทยอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเสียงสองร้อยเก้าสิบนี่ผ่านอยู่แล้ว คือสมมุติว่ากฎหมายอะไรก็ตามที่ในครม.เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยถูกไหมฮะ คือครม.ไม่ใช่ทุกสิ่งใช่ไหมกฎหมายออกโดยสภาผู้แทนราษฎรก็สามารถเปิดเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคได้ที่จะเสนอกฎหมายผ่านสภาผู้แทนราษฎรซึ่งโดยปกติหลายพรรคเขาก็ทำกันครับ
อ๋อ
คือกฎหมายหลายอย่างครม.
อ๋ออันนี้กำลังบอกว่า มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วสิเพราะว่าคุณวิโรจน์กำลังบอกว่าที่แล้วมา อ่ารัฐบาลเสียงอีกครั้งหนึ่งเขาไม่ยอมก็ตามทีแต่ในแง่พรรคการเมืองในแง่สภาคุณยังมีก้าวไกลที่พร้อมจะยกให้กฎหมายแบบนี้ที่คนอื่นไม่เอาคุณเอาก้าวไกลเอา
ถูกต้อง ถูกต้องครับ สมมุติเอาง่ายๆครับว่าสุราก้าวหน้าเนี่ย
อืม
ก้าวไกลก็เสนอเพื่อไทยก็โอเคครม.อาจจะไม่ได้เห็นด้วยอะไรสมมตินะ
อืม อืม
แต่พรรคเพื่อไทยเขาก็เสนอครับ
อืม
ถูกไหมฮะแล้วร่างอาจจะมีเนื้อหาสาระที่ใกล้เคียงกันก็เอามาพิจารณาร่วมกันแล้วก็ผ่านวาระหนึ่งร่วมกันตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญร่วมกัน
อืม
วาระสามร่วมกันก็ได้ครับ
อืม
โดยไม่จำเป็นต้องเป็นวาระของรัฐบาลแต่เป็นวาระของสภาผู้แทนราษฎรสองร้อยเก้าสิบเสียงผ่านอยู่แล้วเพื่อไปเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน นะครับ
อืม
ส่วนพรรคที่ได้เครดิตก็เพื่อไทยก็ได้ด้วยก้าวไกลก็ได้ด้วยแล้วก็พรรค อีกหลายๆพรรคที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้เครดิตร่วมกันในการทำเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนเท่านั้นเองครับ
มันจะเป็นการเมืองอีกแบบหนึ่งเลยนะคุณวิโรจน์นะ
ครับ คือคือคือพี่ยุทธเรื่องนี้ไม่ได้แปลกนะครับอย่าง สมัยที่แล้วครับผมเห็นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มีการยื่นกฎหมายนะครับหลายเรื่องนะครับญัตติหลายเรื่องเนี่ยก็ยื่นผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปีของภูมิใจไทยโดยที่ไม่ได้ยื่นผ่านครม.นะครับเพราะหลายกฎหมายอย่างเงี้ยนะครับก็ยื่นผ่านครม.ไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะครม.ก็พรรคนั้นพรรคนี้ที่ร่วมรัฐบาลก็อาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกันถูกไหมฮะ
อืมอืม
ดังนั้นก็แต่พอ
กฎหมายลูกกัญชาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็เสนอโดยภูมิใจไทย
ใช่ ใช่ไหมครับก็ต้องเสนอผ่านสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืมอืม เพราะฉะนั้นก็ก็น่าติดตามดูนะว่าจะเป็นยังไงถูกไหมว่าจากนี้เป็นต้นไปคือด้านหนึ่งเป็นฝ่ายค้านอีกด้านหนึ่งก็ผลักดันกฎหมายร่วมกับพรรคการเมืองเพื่อไทยก็ผลักดันได้นี่เราคาดหวังจากเขาถูกไหม
ครับ คือคือผมผมเชื่อว่าประชาชนจะเห็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ชื่อว่าก้าวไกลเนี่ยให้ความสำคัญกับอำนาจนิติบัญญัติในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองที่ใช้สภาผู้แทนราษฎรในการทบทวนแก้ไขปรับปรุง
อืม
แล้วก็ออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะอย่างจริงจังอย่างมาก
อืม อืมอืม
พี่ยุทธสังเกตไหมครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราคุยกับ หน่วยงานราชการทีใดหรือว่ารัฐบาลทีใดเนี่ยรัฐบาลก็จะตอบว่าเนี่ยอยากทำอย่างนั้นมากเลยรู้ปัญหาหมดเลยแต่มันทำไม่ได้เพราะมันติดกฎหมายถูกไหมครับ
อืม อืม อืม
คำถามประชาชนก็คือว่าแล้วในเมื่อมันติดกฎหมายแล้วทำไมมันไม่แก้กฎหมายทำไมปล่อยให้กฎหมายที่ล้าสมัยมันคารา
อืม
เครื่องมือในการรีดไถประชาชนอยู่ทั้งปีทั้งชาติถูกไหม
อืมอืม
อันนี้ก็จะได้รับการแก้ไขผ่านสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้เนี่ยแหละครับโดยก้าวไกลครับ
อืมอืม